ค่ะทุกคนวันนี้พบกับช่อง เมษานะจ๊ะนะคะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาสอนสร้าง เฟอร์นิเจอร์หรืออะไรหรือว่าสอนสร้างห้องหรือว่าอะไร ต่างๆนานานะคะเอาง่ายๆคือเฟอร์นิเจอร์นั่นแหละเฟอร์นิเจอร์แบบตกแต่งบ้าน อันนี้อย่าง พวกนี้เลยนะคะนี่ อย่าง พวกนี้เลยให้หมดเลยนะคะ ก็เหมือนนี่ค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูนะก่อนอันแรกก็คืออันนี้แหละที่เราเดินลงมา มันก็จะไอที่เราเดินเข้ามา มันก็จะเป็นแบบโอ๊ย ก็จะเป็นเหมือนแบบโต๊ะหนังสือโต๊ะ ทำงานอะไรประมาณเนี้ย ก็จะเป็นอย่างนี้ประมาณนี้นะคะอันนี้ก็เป็นห้องนั่งเล่นมีทีวีแล้วจะเป็นห้องครัวนี่เลย อันนี้ก็เป็นเตียงค่ะนี่เตียงน่ารักไหมเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ โอเคเดี๋ยวนะ ขอดูของก่อน โอเคค่ะ ของที่เราต้องใช้นะคะ เดี๋ยว มีอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวขอหาของแป๊บนึงค่ะ โอเคอย่างที่เราก็ได้ไปหาของมาที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ของก็มีตามนี้เลยค่ะ ก็มี บันไดใบเบอร์ แล้วก็มี บล็อกคอร์แล้วก็มีสลับบล็อกคอร์แล้วก็จะมีแบบ เนี่ยอะไรเนี่ยอย่างเงี้ย น่ารัก แล้วก็จะมีรูปภาพนะคะ แล้วก็จะมีดอกไม้ อันนี้ใช้เป็นอะไรก็ได้นะ ก็มีตู้หนังสือ อันนี้กล่องไม่ต้องใช้นะคะ แต่เราเอามาเฉย แล้วก็จะต้องมีกระถางดอกไม้ แล้วก็มีตามนี้เลยค่ะ แต่ไอใบนี้ไม่ต้องใช้นะ ไม่เกี่ยว โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันทำเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ ให้วางบันไดเป็นอย่างนี้ ให้เป็นกับหัวนะคะ แล้วก็ อย่างเงี้ยเลยนะคะ แล้วก็จะต้อง นี่ใช้อันนี้วางไปอย่างนี้ แล้วก็ใช้ บล็อกคอร์สวางอย่างนี้นะคะ แล้วก็วางไป3อันเลยเรียงเลยนะคะ ก็วางไอ้ เนี่ยแหละ ไม่รู้เรียกว่าอะไรเดี๋ยวขอไปหาอ่านก่อนแบบ วางอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใช้เป็น slab บล็อกคอร์ใช่ไหม slab บล็อกคอร์นั่นแหละวางไปค่ะ ให้วางเป็นรูปร่างแบบนี้นะคะ แล้วก็ ทำ แล้วก็เอาวางรูปภาพในอย่างนี้นะคะ แล้วก็ เราจะต้องใช้ แป้นเหยียบอะค่ะแป้นเหยียบนะคะแป้นเหยียบนี่ แล้วก็วางไปนะคะ แล้วก็วาง ไอ้ปุ่มไว้อย่างนี้นะคะ ให้มันเป็นประมาณนี้นะคะ แล้ว ก็วางกระถาง แล้วก็วางกระถางดอกไม้ตรงนี้ข้างๆก็ได้นะคะ แล้วแต่คนนะคะ อยากทำตกแต่งนี้ก็ แล้วแต่ค่ะ แล้วตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเก้าอี้ แล้วก็ เราจะต้อง ใช้ เนี้ยแบบเนี้ยแต่อันเนี้ยเราสร้างไปแล้วนะคะตรงเนี้ยเราสร้างไปแล้วเนาะเนี่ย ตรงเนี้ยที่เราทำที่เราเรียนอยู่เราสร้างไปแล้วนะคะ มันก็เลยเป็นอย่างนี้นะคะเราก็เลยแบบต้องแบบแอบนิดนึงอะไรประมาณนี้อะแกใช่ไหม เออเนาะแล้วเราก็ต้อง เดี๋ยวนะ เราก็เอาอันนี้วางเดี๋ยวเอาอันนี้วางไว้สองอันต้องบอกนะคะว่าอันนี้มันทำยังไง อันนี้นะคะให้วางโต๊ะคราฟแล้วก็ใช้เป็นเข็มทิศอยู่ตรงกลาง สำหรับใครนะคะที่ไม่รู้ สำหรับใครที่เล่น Minecraft ปลอมอย่างเรานะคะ คือ Minecraft อะไรสักอย่างนี่แหละ ครับแมนนี่แหละ นั่นแหละ นะคะ ก็ให้ทำเป็นแบบเข็มทิศแล้วก็ทำ เป็นแบบกระดาษ ไอ อย่างเงี้ยรอบๆเนี่ย เงี้ยรอบๆเข็มทิศนะคะ แล้วมันก็เอาไปแปะก็ได้เลยอะไรประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวนะโอ้ย เดี๋ยว โอเคค่ะ แล้วเราก็วางอันนี้ไปตรงนี้ แล้วก็วางนี้อีกนะคะ แล้วก็จะได้ที่เรียบร้อย แล้วก็จะได้เป็นประมาณนี้เลยนะคะ เป็นยังไงทุกคน น่ารักไหม นี่อย่างนี้เลยแล้ว แค่นี้แหละค่ะ ใช่ค่ะ นี้แหละ และต่อไปนะคะ ก็จะเป็น สิ่งนี้ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวขอไป ไอ้นี่ค่ะของอีก สักครู่อีกสักครู่นะคะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้ของเราก็พร้อมแล้วนะคะ ก็มีของอันนี้นะคะ ก็เป็น อันนี้เราไม่รู้ว่าชื่ออะไร แล้วก็มีเป็นชั้นหนังสือนะคะ แล้วก็เป็นบันไดไม้ เอ๊ะบล็อก เอ๊ะไม้เบิร์ดนะคะ แล้วก็เป็นแบบบล็อกถ่านหินนะคะ แล้วก็เป็นสลับบล็อกคอ แล้วก็เป็นบันไดบล็อกคอ แล้วก็เป็นพรมสีอะไรก็ได้นะคะ แต่เราใช้เป็นสีเทาอ่อนเนาะ อย่างแรกนะคะ ก็ให้วางชั้นหนังสือขึ้นไปแบบนี้4ชั้นนะคะ แล้วก็ วางไปยาวๆอย่างนี้ เลยนะคะ แล้วก็เอาลงมา มันก็จะเป็นรูปลงประมาณนี้ รูปทรงประมาณนี้นะคะ แล้วก็ให้วางบันไดเหมือนตอนที่เราทำไอ้โต๊ะอันนั้นเลยนะคะ แล้วก็วาง สิ่งนี้นะคะไป เลยนะคะ ก็จะได้เป็นหน้าตาประมาณนี้ อุ๊ย โอ้ย วางไปเองอีกแล้ว มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนะ ขอไปดูอันเมื่อกี้กันแป๊บนึง โอเค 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 เข้าใจแล้ว ย้อนกลับไปดู เดี๋ยวนะ โอ๊ย ขอโทษค่ะ ขอโทษ โอเค แล้วเราก็จะวางไปอย่างนี้ ใช่ไหม เออ ใช่ ใช่แหละ อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวนะ อย่างนี้ใช่ไหม สำหรับใครที่ ทำเป็นแนวตรงไหนนะคะ ก็เป็นอย่างนี้เลย มันก็จะเป็นอะไรประมาณนั้นนะแก เออ ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะ นะคะ แล้วเราก็ วาง ผิดไหมเนี่ย ดูผิดๆเนาะ เออใช่ผิด แล้วก็เอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเริ่มใหม่เลย เริ่มใหม่หมดเลย โอเคค่ะ ตรงนี้ก็อันนี้ก็ทำไปแล้วนะคะ แต่ตรงนี้จะเริ่มใหม่หมดเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ ให้วางเป็น3อันอย่างนี้ แล้วก็วางสแลบตรงนี้นะคะ แล้วก็วางเป็นบันไดบล็อกคอร์สอย่างนี้ ไปยาวๆแค่อัน ประมาณนี้แหละค่ะคุณผู้ชม และเรานะคะ ก็วางอย่างนี้เลย วางเป็นอันนี้รอบๆนะคะ แล้วก็วางเป็นพรม นี่อย่างนี้เลย แล้วก็วางเป็นบันไดอย่างนี้ เอ๊ะไม่ใช่ สแลบตรงนี้นะคะ แล้วก็วางเป็นพรม อย่างนี้ มันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ บานนี้นะคะ ก็แค่นี้แหละค่ะ แต่ก็ไปอันต่อไปนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตตี หาของอีกสักรอบหนึ่ง โอเค เราก็ไปเตรียมของที่เรียบร้อยนะคะ ก็จะมีของตามนี้เลยนะคะ ก็เป็นเตาเผา แล้วก็จะเป็นบันไดอะไรสักอย่างนี่แหละ บันไดเนี่ย อ้ายออกไปอีกแล้วแล้วก็ออก ขอเข้าใหม่นะคะ ขออภัย มันก็จะเป็นบล็อกบันไดอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็จะมีเป็นประตูเหล็ก แล้วก็เป็นบล็อกคอร์สอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็โต๊ะคราฟ แล้วก็เป็นไอเนี้ย อะไรไม่รู้แอดวิวอ่ะ นั่นแหละ แล้วก็เป็นสแลบบล็อกคอร์แล้วก็จะเป็นชั้นหนังสือนะคะ แล้วก็จะมีของตามนี้เลยนะคะ แต่ ไอ ของตามนี้นะคะ ก็จะมี เนื้อ ของที่เราจะให้ใช้ก็มีแค่ประมาณ เนื้อสัตว์ แล้วก็จะมี อะไรเนาะ แล้วก็จะมีเป็น เนี่ยเดี๋ยวนะ โอ้ยมันไปดูอีกแล้วค่ะแม่คุณ ไอเนี่ยที่เราใช้กันอะเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร นั่นแหละ นะคะ ก็ โอเคค่ะ อย่าไปสร้างกันเลยนะคะ อย่างแรกนะคะให้วางเป็นเตาเผาสามอันอย่างนี้ แล้วก็วางเป็นบันไดอันนี้นะคะ อย่างนี้ก็ได้ประมาณนี้ นะคะ แล้วเราก็จะวางเป็น โต๊ะคราฟแล้วก็จะวางเป็นแอดวิวหรือว่าอะไรสักอย่างนั่นแหละค่ะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะวางเป็นชั้นหนังสือนะคะ แล้วก็จะวางเป็น บล็อกครอสนะคะ แล้วก็เราก็จะใช้ เป็นตู้เหล็กนะคะตู้เย็นอะคล้ายๆตู้เย็นก็คือตู้เย็นนั่นแหละ โอเคก็เป็นแบบนี้ แล้วก็จะเป็นหน้าตา ตอนแรกก็เป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ ลืมบอกไปเลยว่าต้องใช้นี่ด้วย ต้องใช้ บล็อกอันนี้ค่ะทุกคน บล็อกอันเนี้ย เนี่ย บล็อกอะไรไม่รู้เรื่อง อันนี้บล็อกอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่เราก็ต้องใช้ค่ะ โอเคก็จะเป็น เอ้ย ขอไปนอนก่อนดีกว่านะ มันมืดอะ ใช่ไหม มันมืดแล้วมันมองไม่เห็น มองไม่ค่อยเห็นนั่นเลยค่ะ ได้ยินกันไหมโย นั่นแหละค่ะ แล้วเรานะคะก็จะ นั่นแหละแต่ตอนนี้เหมือนเดิม นะคะ แล้วเรานะคะก็จะ วางเป็น slab ตรงนี้นะคะ อย่างนี้ slab ก็คือ slab บล็อกคอร์สนั่นแหละ แล้วก็จะวางเป็นอย่างนี้ แล้วนะคะแล้วเราก็จะ วางเป็นกับหัวอย่างนี้ นะคะ ใช่ไหม ใช่แหละโอเค และเรานะคะก็จะวางเป็นไอเนี้ยมันคืออะไรไม่รู้อ่ะนั่นแหละ แล้วก็วางไปนะคะก็ได้หน้าตาประมาณนี้ แล้วเราก็จะวาง ไอ้อันนี้แหละ item frame นั่นแหละ ก็วางไปอย่างนี้นะคะ ก็ได้หน้าตาประมาณนี้ เห็นนะลืมอีกแล้ว ใช่ แล้วก็วางเป็นกล่องนะคะ ชึบชึบอย่างนี้ก็เลยหน้าตาประมาณนี้นะคะแต่อาจจะหลงหลงหลงลืมนิดนึง เดี๋ยวนะอันนี้สุดท้ายละอันสุดท้ายละลืมสุดท้ายละ วางไว้ในนี้นะคะ ก็เป็นห้องครัวมุมห้องครัวสองห้องครัวประมาณนี้นะคะ โอเคแล้วก็จะวางเป็นห้องนอน ก็จะเป็นห้องนอนแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะใครอยากตกแต่งแบบไหนก็แล้วแต่นะคะ แต่เราตกแต่งแบบไหนก็เรื่องของเรานะคะ ขออนุญาตหาของสักครู่นะคะ โอเคนะคะทุกคนของก็จะมีดังนี้นะคะ ก็จะเป็น slab ไม้ดักโอ๊กแปรรูปนะคะ แล้วก็จะเป็นโรไมเบิร์ดแล้วก็จะเป็นเตียง อันนี้ใช้สีอะไรก็ได้นะคะถ้าเกิดว่าใครเล่น Minecraft จริงแต่อันนี้เราเล่นเป็น Minecraft ปลอมนะคะ แล้วก็จะเป็นบล็อกครอสอีกแล้ว แล้วก็จะเป็นบันไดบล็อกครอสแล้วก็จะเป็นเนี่ย แบบเหล็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะใช้เป็นอันนี้นะคะเพื่อความสว่าง อันนี้ไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ แค่หยิบไว้ตกแต่งเฉย โอเคค่ะ อย่างแรกก็วางเป็นอย่างนี้เลยอย่างนี้อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะวางชึบบล็อกคอสอย่างนี้ แล้วก็จะวางเป็นบันไดอย่างนี้ นี่ นี่นี่ นะคะ แล้วเราก็จะวางเป็นอย่างนี้ โอเคบล็อกคอสอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นตอนแรกก็จะเป็นรูปร่างประมาณนี้นะ แล้วก็วางบันไดให้เป็นหันมาอย่างเงี้ย แต่ไม่ได้หันไปทางนู้นนะ หันมาอย่างตรงนี้ แล้วก็วางเป็นนี้ ส่วนนี้นะคะก็ จะวางเป็นอะไรก็ได้นะคะเดี๋ยว เราอยากวางเป็นอันนี้ ไม่รู้วางไว้เปล่าโอเควางได้นะคะ แต่เมื่อกี้ไม่ได้ แต่ตรงนั้นไม่ได้วางนะ แล้วก็จะวางเป็นรั้วสองอันตรงนี้ แล้วก็ตรงอีกตรงนี้ด้วย ลืมไปว่าต้องใช้ slab อีก แล้วก็ ของลับนะคะก็คืออุปกรณ์ลับนั่นแหละ นั่นก็คือเป็น slab อีกแล้วค่ะ ก็เป็น slab บล็อกคอร์สนะคะ นี่แล้วก็วาง อะไรสักอย่างที่เป็นเหล็กได้แหละค่ะใช้เหล็กครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะก็ได้เลยค่ะเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสงสัยนะคะว่าโคมไฟตัวนี้ทำไปเพื่ออะไรเพื่อความสว่างนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากทำก็สอนค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวขอหาอุปกรณ์แป๊บนึงนะคะ เผื่อใครอยากทำนะคะก็เดี๋ยวจัดให้ค่ะ เดี๋ยวนะ หาไอ้นี่กับ item frame ใช่ไหมโอ้ย พูดเริ่มคล่องแล้ว นะคะแล้วก็เราก็จะวางว่าไปสองอย่างนี้เอ๊ะใช่ไหมใช่ไหม ไม่เดี๋ยว โอ๊ยหลงลืมอีกแล้ว นะคะแล้วเราก็จะวางเป็นไอ้บล็อกอันเนี้ยวางเนี่ยก็วางอันนี้ไปรอบๆเลยนะคะ แต่เราวางบนนี้ไม่ได้นะคะเพราะว่าเราไม่ได้มาจริงก็เลยวางอันนี้ไปแทนอย่างนี้แล้วนะคะก็วางอันนี้ไป นี่ไปเอา นี่ไป เอาง่ายคือวางไอ้แผ่นนี้ รอบๆเลยนะคะ แต่สำหรับใครที่ทำให้ตรงนี้มันหายไม่ได้ก็ ทำเลยค่ะ นอกจากเราทำให้มันหายไปไม่ได้นะคะแล้วก็แบบไม่ทำแล้วกัน นี่นะคะเราจะ นี่มันปรับไปตอนกลางคืนได้ไหมอะ แล้วก็อยากสิ่งที่เราอยากทดลองในวันนี้นะคะทดลองนะคะอันนี้ก็คือแบบพอทำอยากทดลองอะคือแบบอยากรู้ว่ามันจะทำว่ามันจะเป็นจริงหรือเปล่าว่าที่แบบ creeper กลัวแมวอะ เราก็จะมาลองนะคะ ตอนแรกไม่รู้ว่ามันจะทำได้ใน Minecraft ปลอมหรือเปล่าเพราะว่าแบบมันก็เป็นแบบอาจจะเป็น Minecraft เวอร์ชันเก่าไม่ก็แบบ Minecraft ปลอมแบบไม่ได้เหมือนจริงอะทุกคน อะไรประมาณนั้นนะคะ จริงมันไม่ได้อาจจะกลัวก็ได้เพราะว่าแบบเราก็ลอง จริงๆเราก็ลองในเอาชีวิตรอดแล้วอะคือแบบ มันก็ยังไม่แน่ใจอยู่ดีอะทุกคน ใช่ไหม เนาะ โอ้ยดินเถาะ เราอีสานค่ะจังหวะนี้ นะคะเดี๋ยวเราก็จะวางนี่ไปรอบๆเลยนะคะเพราะเราพิมพ์คำสั่งไม่ได้นะคะ อีกอย่างมันก็พิมพ์คำสั่งไม่ได้ หงุดหงิดค่ะ นะคะแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตวางไปรอบๆก่อนนะคะขออนุญาตสักครู่ ทุกคนคะคือประเด็นเราเผลอปล่อยไก่ออกมา นั่นแหละงั้นขอสังหารหมูไก่สักครู่นะคะ นี่แน่ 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 อันนี้แน่ อันนี้แน่ เออ เนี่ยเรารอให้ creeper มันเกิดเราวางเพราะว่าเราวาง creeper ไม่ได้ เนี่ยดูดิ เนี่ยขนาดเราเนี่ย แต่ดันวางในนั้นได้ทุกคน คือแบบ oh my god นี่มันอะไรกันออกมาข้างนอกเหรอ ว่ายังไง ต้องไปดักตอนคืนหรือไงวะถึงจะมา เฮ้ยขอโทษค่ะ นี่ยังไม่มาสักทีอะเราเดี๋ยวเราวางหกกรงเลยอะ เนี่ยหกกรงก็ยังไม่มาแกอะเดี๋ยววางแมวไปสิ ถ้าเราทุบอะ เนี่ย ไม่มีอะไรขึ้น ฆ่าแม่งเลยแล้วกันนะ เนี่ยไม่ได้สักทีอะทุกคน เราต้องรอให้มันเกิดปะ ฮะ ต้องรอให้มันเกิดใช่ไหม เกิดเร็วๆนะคะ ก็คือแบบการทดลองคงทำไม่ได้แล้วเหรอทุกคน งั้นก็สำหรับวันนี้นะคะทุกคนก็ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ถ้าเกิดว่าใครอยากให้เมย์ทำคลิปแบบนี้อีกนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ